มาเข้าไหมครับพี่น้อง หนึ่งจุดเก้า สวยๆแหลมๆ สองพันสิบแปด ไม่หกหมื่นโลโอ้โหบอกก่อนมารถโคตรสวยหัวน็อตไม่ขยับสักตัวรถบ้านแต่แต่ชมวัยรุ่นนะเอาหวัดดีครับพ่อกับไอเสมรถซิ่งทั้งทีมันจะต้องมีรถดีรถงามรถจวดให้พี่น้อง เอฟ ซี ไปทำมาหากินกันครับชมวัยรุ่นโอ้ยสวยกิบเลยกระจังนาโครเมียมล้อเวลยางยีราฟสองห้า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 สิบแปด ไม่หกหมื่นโลปีสองพันสิบแปด โคตรงามเลย เดิมทุกจุดป้ายแดงมือเดียวพร้อมกันนี่ นะไอ้เบิ้งไอ้เบิ้งงามแห้งนาจุงนาจอติดมาพร้อมไม่หกหมื่นโลแท้ เห็นบ่นิ้วเห็นบ่ เห็นบ่เออ เห็นเบิ้งอย่างครับไอ้นิ้วก็เห็นแต่เล็บเจ้าแหละโมเมนต์นะเว้ยเบิ้งเห็นบ่เม็ดองเม็ดอากเดิมนะหัวน็อตไม่ถอดไม่ขยับไม่แกะเออเขาเรียกว่ารถเดิมรถสวยรถแหลมแหลมแมวรถบ้านแท้ๆออกรถศูนย์บาทฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนฟรีลูกค้าดำเนินการวัยรุ่นนะแถมน้ำมันพันหนึ่งพี่น้องเอาไปสร้างโตเอาไปเฮ็ดกินปีแรกผ่อนห้าพันเก้าวัยรุ่นมักบ่ เออเดี๋ยวละห้าพันปีแรกนารอได้อยู่จ้ะ กระบะไรเนอร์ซองมึงกินล่ะแง่งเบิ้ง ฮะแง่งแง่งเบิ้งแง่งเบิ้งโมเมนต์ไว้เสียมขี่ต้มขี่ตัวได้นี่นะเห็นบ่ให้เบิ้งนี่ บ่เสียวบ่ส้นบ่ต่ำ ร่อนกระบะสวยงามอ๋อ ปฏิโทปฏิถัง รอแห้งคักนะจบศูนย์บาทนะอยู่ต่างจังหวัดบ่ต้องมาครับพี่น้องไอ้เสมรถซิ่งจัดส่งทั่วประเทศขายออนไลน์ทุกมื้อนี้บ่ต้องห่วงบริการฮอดหัวคันไดบ้านบริการฮอดเลี้ยงงัวอยู่ครับบริการฮอดปลาเลี้ยงงัวนะอาชีพพนักงานบริษัทรออยู่หน้าโรงงานเซ็นสัญญาสิบห้านาทีบ่ต้องขาดงานนะไอ้เสียไม่อยากให้ขาดการขาดงานอยากให้ให้เหตุการณ์เหตุงานเดี๋ยวไอ้บริการถึงที่ครับโอเคบอวัยรุ่น เออขอขอเขามาเดี๋ยวจัดให้ ไม่แห้งดีอ่ะ เดี๋ยวมือละแอร์นี่โคตรเย็นเลย นะโอ้โห หกหมื่นโล นะฟรีดาวฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนทุกอาชีพมาหาไอ้ไปบางสายมาบ่ผ่านไปบางใดมาเขาบ่เว้านำเอกอาชีพอ่อนๆเอกสารอ่อนๆนึกถึงไอ้นะเพราะไอ้แข็งปกนะ <laughs> อย่างแข็งเออไม่ต้องห่วงไฟแนนซ์แข็งเออนะฟรีทุกค่าดำเนินการนะทุกอาชีพเกษตรกรค้าขายรับเงินสดบริประกันสังคมบริเดินสเตทเมนต์รถเล่หาบเล่แผงร้อยครับรถหกล้อรถสิบล้อไอ้มูซื้อยากๆมาหานี่มาหากูนี่เดี๋ยวกูจัดให้โอเคบ่ไอ้เบิ้งของเครื่อง นะเดิมบนละเห็นบ่ อ่าหัวน็อตไม่ถอดนะ หัวน็อตบ่ไขบ่ขยับ หัวน็อตบ่มีติงบ่มีคิง เครื่องหนึ่งจุดเก้าโอ้ยหนึ่งแห้งฝาโปงเดิมๆ โอ้โห สวยจริงๆอ่ะสวยจริงๆ ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน แถมน้ำมันพันหนึ่ง ปีแรกวัยรุ่นสร้างตัวผ่อนห้าพันเก้าหลังจากนั้นผ่อนเก้าพันกว่า แคปหน้าจอเอาส่วนลดไปสองหมื่น เอฟ ซี สั่งจองผ่านออนไลน์ กดลิงก์ไลน์เข้ามา โทรเข้ามาครับพี่น้อง บัตรประชาชนใบเดียว ไอ้เสมจัดส่งทั่วไทย พิมพ์คำว่าสุด พิมพ์คำว่าแก้วด้านล่าง เดี๋ยวไอ้เสมสุ่มแจกเสื้อ เอฟ ซี ให้ครับพี่น้อง แก้วรออย่างโย